สวัสดีครับ วันนี้ช่องปลูกไม้มงคลเสริมโชคลาภจะพาทุกท่านมารู้จักกับต้นฟิโลเดนดรอน ซานาดูนะฮะ เป็นพืชตระกูลไม้เลื้อยนะครับ ออกจากหน่อมา เป็นไม้เลื้อยที่เอาไว้ปลูกในที่ร่มได้ อยู่ในที่ร่มได้นานครับ ต้องการแสงแดดแค่ 50-60% เท่านั้นเอง ลักษณะใบ เป็นลักษณะใบหยักเหมือนขนนก หยักเรียวเหมือนขนนกนะครับ ตรงนี้ปลูกไว้สำนักงานอาคารต่างๆ สามารถดูดซับสารพิษได้ ลักษณะกอ นี่ครับ แตกออกมา มีดอกสีเหลืองนะครับเนี่ย มีดอกสีเหลืองเป็นกาบขึ้นมา ชอบแสงแดดน้อย ปลูกง่าย การขยายพันธุ์โดยใช้หน่อ หรือก้านปักชำได้ ขยายพันธุ์โดยใช้หัวหรือหน่อ และก้านปักชำนะครับ ตรงนี้ ไม่ต้องรดน้ำมากครับ เพราะชอบอยู่ในอากาศเย็นนะครับผม อยากให้ทุกท่านลองมาหามาปลูกกันดูนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าต้นฟิโลเดนดรอน ซานาดูนะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ